อ่ะ ฉันไปฟังปราศรัยของหมอสุพัฒน์นะ ฉันว่าแกก็ปราศรัยตลกดี สีสันสีสัน แล้วก็ตอนนี้กำลังเดือดดราม่าว่าคนระโนดให้ไปอยู่ระโนด แล้วก็มีคนบ้าบอคอแตกออกมา save คนระโนด คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้จะบูลลี่คนระโนด แต่มันคือ สีสันทางการเมืองได้เข้าใจปะ แล้วก็ถ้ามีคนที่แบบไปหาเหตุผลมาได้จริงๆอะ ว่าทำไมคุณจุลีอะ ถึงไม่ลงระโนด มันก็คงเป็นเหตุผลทางการเมือง เอาง่ายๆทุกคนมาทำการเมือง มันมีเหตุผลทางการเมืองหมด มันอยู่ที่ว่า เขาเนี่ย ต้องการอะไร นะ ในแง่ของการมาลงการเมือง แล้วเหตุอะไรทำไมคุณจุลีถึงไม่ไปลงที่ระโนด มันก็คงไม่ได้เป็นเพราะแค่ว่าคุณจุลีอยากจะมาช่วยคนหาดใหญ่หรอก มันก็คงจะมีเหตุผล ยุทธศาสตร์การเมืองด้วยนั่นแหละ มึงเข้าใจปะ ที่หมอพูดอะ คนระโนดแต่ไม่ไปลงระโนด ไปอยู่ระโนดนะ มันก็สีสันทางการเมือง ถ้าเธอจะดราม่ากันไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เธอก็จะมองข้าม อะไรหลายๆอย่างไปนั่นแหละ ถามหน่อยว่าทำไมคุณจุลีถึงไม่ลงที่ระโนด ทำไมไม่ลงบ้านเกิดตัวเอง มันมีเหตุผลแหละ แต่มันไม่ใช่แค่เหตุผลว่าอยากจะช่วยคนหรอก ฉันคิดว่าทุกคนมันมีเหตุผลทางด้านการเมืองหมดทุกคน นะ มันก็คือยุทธศาสตร์ทางการเมือง แต่ว่าฉันจะบอกว่าคุณจุลีแกก็ เอาจริงๆก็ถ้าแบบคิดจะไปแตะต้องแกแล้วเนี่ยนะ คุณหมอก็จะต้องเจอกองทัพของ FC ในโลกโซเชียลนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆคุณจุลีแกก็ มี powerful มากในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ โอ้โหเธอ FC เขาเยอะ ถูกปะ หมอเป็นใครคะ หมอเป็นใคร ก็เข้าใจอยู่ว่าหมอก็คือโดนดราม่าเรื่องความไม่ยุติธรรม ความอยุติธรรมในระบบระเบียบราชการมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าความดัง ก็ยังสู้คุณจุรีไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหมอก็ต้องโดน รับแรงกระแทกของ FC ของคุณจุรีนะคะ ในเรื่องของดราม่าต่างๆ ทีเนี้ยเหตุผลของคนเลือกอ่ะ มันก็จะมีอยู่2ประเภท เลือกเพราะว่าดังอยู่แล้ว เห็นเผินๆอยู่แล้วว่าคุณจุลีเขาก็ช่วยเหลือสังคม แต่ถ้าพูดถึงการช่วยเหลือสังคมเนี่ย หมอก็ช่วยเหลือสังคมเหมือนกัน เพราะว่าโอ้โห ไปดูผลงานด้วยค่ะ เนาะ หมอก็ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่เหมือนกัน ถ้าเรื่องของช่วยเหลือสังคม แล้วฉันพูดถึงเรื่องความตรงไปตรงมา ถ้าให้ฉันเลือกเนี่ย ฉันก็ว่าความตรงไปตรงมาของหมอก็คือ อ่ะ เธอไปดูสิ ตรงไปตรงมาถึงขั้น ไฟกับกระทรวงสาธารณสุข ก็ตรงไปตรงมาไหม แล้วในเรื่องของพรรคที่สังกัด ถ้าใช้เหตุผลความตรงไปตรงมานะ กับคนที่ยืนหยัดบนสิทธิแล้วก็หลักการของประชาชนน่ะ ฉันก็ พรรคประชาชนก็คือกินขาดเหมือนกันเพราะว่าดูจากอดีตที่ผ่านๆมานะเธอถ้าพรรคประชาธิปัตย์ เข้มแข็งไม่อ่อนแอจริงๆเนี่ย ถึงแม้ตัวเองจะเป็นฝ่ายค้านก็เถอะแต่ว่าเราจะไม่มอบอำนาจของประชาชนให้เผด็จการแน่นอน ฉันจำได้ตอนนั้นฉันก็เป็นสลิ่มฉันเป็นสลิ่มแต่ฉันรู้สึกว่าคนที่เป็นนักการเมืองอ่ะต้องนำหน้าประชาชนหนึ่งก้าวเสมอ ความคิด ต้องนำหน้าประชาชนหนึ่งก้าวเสมอแม้ว่าตัวเองอ่ะ จะ ขาดความ เขาเรียกอะไรความ popular ไปอ่ะความนิยมไปอ่ะ แต่ยังไงยังไงก็ตามตัวเองก็ต้องยืนหยัดอยู่บนหลักการบนหนึ่งก้าวเสมอเพราะว่า ประชาชนเข้าใจแบบนี้จริงแต่ประชาชนหลักการอาจจะไม่แน่นพอ แต่พรรคการเมืองต้องเป็นอะไรที่แบบยืนหยัดเสมอ ในเรื่องนี้ฉันนับถือพรรคประชาชนมากเพราะว่าไม่ว่าเขาจะโดนคนเข้าใจผิดขนาดไหน โดนประชาชนไม่เข้าใจขนาดไหน แต่เขาจะยืนหยัดอยู่บนหลักการแล้วก็ยืนนำหน้าความคิดประชาชนอ่ะหนึ่งก้าวเสมอ แล้วฉันเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกเกิดการยึด รัฐประหารหรือยึดอำนาจของประชาชนอีกฉันคิดว่าพรรคประชาชนเนี่ยต่อให้เขาจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาลเขาก็จะยืนหยัดบนหลักการ ได้เสมอ ยืนหยัดบนหลักการว่าอำนาจเป็นของประชาชนเสมอไม่ยอมรับ อำนาจนอกระบบแน่นอนซึ่งมันแตกต่างจากพรรคประชาธิปัตย์ตรงนี้นะคะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เขาบอกว่าตัวเองเป็นพรรคของประชาธิปไตยแต่ฉันว่าจริงๆแล้วลึกๆมันก็คือไม่ใช่ แล้วคนภาคใต้บ้านเราอ่ะ พูดตรงๆนะมันคือบ่อเกิดของแหล่งสลิ่มบ่อเกิดของสลิ่มถ้าไปดูพวกฉันก็ไปอ่านอะไรแบบ ประวัติการเมือง มาค่อนข้างที่จะอ่านได้มากขึ้นอ่ะฉันก็ยอมรับเลยว่าคนภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยเธอ คนกรุงเทพที่เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วว่าเขาจะ เข้าใจเรื่องประชาธิปไตยมากกว่า แล้วก็เขาจะ สนับสนุนหลักการแนวทางประชาธิปไตยมากกว่าเขาจะสู้เพื่อประชาธิปไตยมากกว่าฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคนใต้บ้านเราถึงแบบ ฉันว่ามันจะเรียกโง่ไหมอะมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกโง่หรือเปล่าแต่ฉันรู้สึกว่าเขา ขาดการวิเคราะห์อะไรสู้คนภาคอีสานยังไม่ค่อยได้ฉันว่า บางเรื่องนะบางเรื่อง เพราะฉันดูจากการต่อสู้ทางการเมืองที่แบบ ผ่านๆมา ฉันก็รู้สึกว่า คนใต้บ้านเราก็ยังงมงายอยู่กับเรื่องว่าล้มเจ้าอะไรแบบนี้เธอยังมีอ่ะยังมีอยู่เยอะ เหมือนเรื่องแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรแบบนี้เธอเขาก็ยังไม่เข้าใจกันอยู่เยอะนะคนภาคใต้บ้านเรา จริงๆคนใต้น่าจะฉลาดนะ ฉันว่าคนใต้แบบจริงๆคนใต้นี่เป็นคนแบบตรงๆตรงไปตรงมาไม่ตอแหล มันก็มีมั้งคนตอแหลแต่ว่าไม่รู้ฉันอาจจะเอานิสัยของตัวเองเป็นหลักแต่ว่าฉันคิดว่าคนใต้นี่เป็นคนแบบตรงไปตรงมา แล้วก็ คนใต้ไม่น่าหมูว่าเผื่อนอะ จริงๆเพราะว่าบ้านเรากินปลาเนาะ ไม่น่าหมูว่าเผื่อนฉันไปเลประวัติศาสตร์เหล็กโกนที่พวกสลิมมันที่ว่าเขา มีใครนะแกชื่ออะไรสุเทพไหมหรือใครอะที่ว่าไปเอาตังอะขอรับบริจาคอะแล้วก็คนว่าเอาตังให้เอาตังให้เอาตังให้อะ ทำม็อบอะ แล้วเธอไปเล่ถ้าในอดีตใครอะที่ไปยื่นเป่านกหวีดอยู่อะนั่นแหละ เขาก็อาจจะมีหลักการทางการเมืองมั้งแต่ว่าเขาก็ ฉันยอมรับได้เลยว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดการรัฐประหารหรือว่าใครจะมาใช้อำนาจนอกระบบหรือว่า ใครที่ว่าจะต้องมาแบบต้องการยึดอำนาจของประชาชนอะฉันว่าคนที่ไม่ถอยเลยอะก็คือพรรคประชาชนฉันก็ยังเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นหลักการเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่ก็เลือกคนตรงไปตรงมา